สวัสดีครับ พบกับนายเอกแล้วครับ จากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ วันนี้วันที่ 6 เมษายนวันจักรีก็นายเอกมาชลบุรี บ้านสวนซอย 11 นะครับ พบกับ Pajero Sport 2020 concept เปลี่ยนจอเช่นเดิมนะครับ ถอดจอเดิม นี่จอเดิมอยู่ในกล่องนี้นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จอเพดานนี่ sync ในระบบ HDMI นะฮะ จอหน้า OLED 10 นิ้ว สเปคแรม 4 ROM 64 PX6 นะครับ กดขยายเต็มจอเลยก็ได้ครับ เสียงก็หึม นะฮะ โอ๊ตกดกล้องรอบคันให้หน่อยครับ ข้างหน้านะครับ แสดงโหมดกล้องอยู่ จอเพดานก็ยังเล่นอยู่แบบนี้นะครับ
The world needs us.
เส้นวงเลี้ยวทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมเลย
What's coming?
นี่ประตูเปิดอยู่นะฮะกล้องมุมข้างมันก็เลยอาจจะดูบานๆหน่อย
The only one he'll communicate with.
I knew that they had a home.
กดไปเลยครับกดออกไปเลยครับ นี่กล้องมุม ข้าง
She had nowhere to go, so I made a promise to protect
ตัวนี้เป็น YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ เล่นต่อเนื่องเลย เปิดขึ้นมาก็เล่นได้เลยนะฮะ
In some way, Tom did the same.
ชัดเจนชัดแจ๋วนะครับ ระบบ Car Entertainment เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อ เราได้เห็นนะฮะว่าจอเพดานก็ sync ออกได้ ในระบบ HDMI เลย ระบบกล้อง control พวงมาลัยทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไม่มีการตัดต่อสาย รวมทั้ง USB ทั้ง 2 พอร์ตนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็จอรุ่นนี้รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะครับ เปลี่ยน track รองรับได้หมดเลยนะฮะ ถอยหลังเดินหน้า ปุ่มนี้ก็จะเป็น mute เสียง เชื่อมต่อมือถือแล้วนะครับ ก็เป็นรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามปกติ โอ้โห พวกหวดซะ นะครับ คะแนน100ก็ให้100นะฮะ เรื่องนี้ โรงหนังสายใกล้จะปิดอีกแล้วนะครับ นี่คือ YouTube ไม่มีโฆษณา ฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ก็จะมีวิทยุ FM เพลงวิดีโอ ซึ่งเรา 2 ตัวนี้เราเล่นผ่าน USB Flash Drive ได้เลยนะครับ ก็คือเสียบด้านหน้า สตรีมมิ่งโทรศัพท์ก็เป็นการใช้สำหรับผ่านบลูทูธ แล้วก็นำทาง Google Map นะครับ ผมสั่งนำทาง ไปหาด บางแสน โอ้โห เครือข่ายไปไกลนะครับ ไปบางแสน เดี๋ยวรอสักครู่นะครับพอดีนะอ้นเจ้าของมือถือปล่อย hotspot เดินไปไกล เดี๋ยวรอกลับมาก่อนเดี๋ยวเราเชื่อมต่อของน้าเอกก่อนก็กันนะครับเดี๋ยวสักครู่ อันนี้กลับมาเชื่อมใช้เครื่องน้าเอกนะครับ ไปหาดบางแสน Google Map จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการใช้งานนะครับไม่ว่าเป็นคำสั่งเสียงอะไรต่างๆ นะนำทางไปให้ทันที
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
ข้อดีของ Google Map คือมันอัปเดตออนไลน์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการแจ้งเตือนเรื่องของเส้นทางการจราจรนะครับอยู่ตลอดเลยเราสามารถถ้าสั่งนำทางแล้วกด Home นะ เอาไปเซ็นทรัลชลบุรีดีกว่า เริ่ม
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
พอนำทางเสร็จแล้วครับมันกด Home เนี่ยมันจะย่อมาเป็นหน้าจอเล็กแบบนี้ให้นะครับเราก็สามารถที่จะเล่น แอปพลิเคชันอื่นแบบเต็มจอได้อยู่ ดูทีวีออนไลน์ดีกว่า จอหน้าจอเพดาน sync หากันเลยนะครับ ข้างหน้าเล่นไงข้างหลังเล่นอย่างนั้นดิจิตอลทีวี ไปที่ช่อง3ลิงก์1ไม่มีเสียง
เพิ่มให้อีก500นะครับ ครับ
นี่
เนี่ยฮะก็
รับชมได้แบบชัดๆนะครับ
เป็น คำพูดจากเป็น
ช่องอื่นโมโน ก็ดูได้ ภาพชัดๆเลย ชอบดูบอลกีฬาต่างๆนะครับเราก็เลือกโหมดกีฬา
ซี่ลินการ์ดนะครับที่ความไวของเขาครับเรียกตัวประกบไปให้ถึง4 คนนะครับก่อนจะไหลมาให้ยารอดโบเว่น
แบบนี้ นำทางไปต่อ นะฮะ หรือถ้าจะแบ่ง2จอนะครับก็เปิดนำทางขึ้นมาจะมีตัวนี้นะครับหน้าต่างนี้เปิดขึ้นมาให้เราก็กดแบ่ง แล้วก็เล่นไปครับ อย่างหน้าจอซ้ายขวาเลยช่องหนัง โมโนเมื่อกี้ ปุ๊บฟ็อกไทย แบ่งหน้าจอซ้ายขวาได้นะครับ
วิตของเรา
ถ้าอยากจะ
ใช่ไปข้างหน้า
ยุบหน้าจอนะครับสังเกตนะฮะถ้าลูกศรไปทางซ้ายถ้าเรากด หน้าจอทางด้านขวาจะออกมาเต็ม
การเล่น zipline นั้นเป็นเรื่องง่ายแต่ก
ผมให้ดูนี่ มันก็จะออกมาเต็มจอให้
ารหยุดและลงมานั้น
โอเคครับ
ยากกว่า
กด Home มันจะออกมาหน้าแบบนี้ถ้ากดค้างนะครับก็จะเป็นการเรียก การย่อแอปแล้วเรียกแอปพลิเคชันที่เราเคยเปิดขึ้นมา อยากจะล้างแอปพลิเคชันทั้งหมดกดเลื่อนมาบนเลยกดล้างทั้งหมดนะครับ นี่ VPay YouTube DSP สามารถปรับโหมดของเสียง Equalizer ได้เลยนะฮะ เรามาดู จอคุณภาพจอกันหน่อยดีกว่า นี่นอร์เวย์แบบ 4K นะฮะ จอแบบ OLED ภาพสดใสชัดเจน โอเคครับ ขอบคุณน้าอ้นครับ ก็มาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ บ้านสวนซอย 11 ชลบุรี สนใจติดตั้งจอ Android High Spec แบบนี้นะครับ จอภาพชัดๆ ภาพสดใสแจ๋วๆ เสียงกระหึ่มกระหึ่มก็ติดต่อน้าเอกครับ 081 987 6286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ นอกสถานที่นะครับน้าเอกรับเฉพาะวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ นัดติดตั้งหน้าร้านเท่านั้นนะครับ พุทธมณฑลสาย 4 ขอบคุณครับ